เทคนิคเคลียร์สิวที่ง่ายที่สุดควรใช้ผลิตภัณฑ์รายการไหนตอบโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มล้างหน้าเลือกที่ชอบเลือกตัวที่ใช่แล้วคุณใช้เขาให้มากและบ่อยพอ วันหนึ่งเนี่ยควรล้างหน้าประมาณสองครั้งในเคสของคนเป็นสิวผิวมันนะแต่ถ้าล้างหน้าน้อยกว่านี้เช่นวันละหนึ่งครั้งหรือไม่ล้างเลยแบบหลับไปทั้งที่ยังไม่ล้างอันเนี้ยสิวหายยากมากๆเอาเป็นว่าไม่ไม่หายก็แล้วกันนะคะเรื่องของการหาผลิตภัณฑ์แก้สิวอย่างอื่นมาทาหรือเอามากินเนี่ยอันนี้ยังเป็นส่วนรองเพราะว่าสิวมันเป็นเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดเพราะฉะนั้นถ้าความสะอาดถึงสิวบางกลุ่มบางประเภทจะหายไปโดยอัตโนมัตินะคะและปัญหาหนึ่งของสิวนั่นก็คือการมีเชื้อจุลินทรีย์บนผิวที่มากเกินไปการล้างหน้าเป็นการลดจุลินทรีย์ของผิวดังนั้นการล้างหน้าเช้าเย็นเนี่ยเป็นการลดจุลินทรีย์บนผิวกำลังดีแต่หากท่านล้างหน้ามากหรือบ่อยครั้งจนเกินไปเช่นมากกว่าสามครั้งอ่ะคือล้างบ่อยล้างบ่อยล้างบ่อยเนี่ยอันนี้คือเข้าข่ายการรบกวนกระตุ้นให้ก่อสิวได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นล้างหน้ากำลังดีวันหนึ่งสองรอบนะคะเช้าหนึ่งรอบแล้วก็ก่อนนอนหนึ่งรอบเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วและถ้างานของท่านแบบเออมีฝุ่นมีละอองหรือว่าตกบ่ายแล้วหน้ามันเยอะเอ่อแบบอากาศร้อนเยอะเงี้ยล้างหน้ามื้อบ่ายด้วยอีกรอบหนึ่งมีมีผลิตภัณฑ์อะตัวล้างหน้าที่ถูกต้องตรงใจตรงผิวแค่เพียงรายการเดียวคือตัวล้างหน้ามีโอกาสที่สิวจะหายได้ค่ะเพราะฉะนั้นท่านที่มีงบประมาณน้อยหรือค่อนข้างไม่ชอบความซับซ้อนยุ่งยากก็ได้นะ เน้นที่ตัวล้างหน้าส่วนผลิตภัณฑ์แก้สิวอย่างอื่น ยังอยู่ในส่วนที่เว้นวรรคพักได้ค่ะ